เออเออเออแต่ไม่ไม่แต่ไม่ไม่ตัวนั้นอยู่นะฮะ
ออกสิ
อะไรครับเอาอะไรครับคุณมุดเข้ามาคุณคิดถึงผมหรือเปล่าหรือยังไงครับคุณนอนครับ
น้องปายเอาไหมคะ เอาผ้าไหมคะ
สบายสบายครับ
อะไรครับเขาเป็นเชฟแบบสบายสบายชิวๆสายชิวครับ
เราจะยำมาม่าใส่ครก
เดี๋ยวผมจะเป็นคนลวกให้แล้วกันนะครับ
ไหวไหวล่างไปละโคกนั่นน่ะ
อืมจะไม่ล้าง
ไปป๊อปจัดการ
มาครับมาครับ มาครับ
หลังบ้าน เอาละครับตอนนี้มาดู
เราจะยำมาม่าแบบอีสานใส่ครกนะคะ
อ่า
ใส่อันนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยว
สบายสบาย
อย่าลืมปรุงรสด้วยทุกครั้งด้วยน้ำปลาร้าตา
ลูกไป
ถูกต้องครับผม
ตำมาม่าได้ไหมอ่ะ
ได้หมดแล้วแต่คุณจะทำเนรมิตขึ้นมาครับ
จะตำมาม่าหรือตำมา
ได้หมด
ไม่มึงจะกินตำมาม่าหรือตำมาม่า
ไม่รู้
ไปเลย
ตำก็ได้ตำก็ได้ สบายสบาย
ขออนุญาตฝากร้านค่ะมีเก็บเงินปลายทางค่ะอัศวินมาแล้ว
ใส่อะไรอีกไหม
น้องปายทำ
อุ้ยมีแบบอันนี้ด้วยอ่ะ
ยำมาม่า
นี่ตัวนี้ใส่ต้มปลาอร่อยนะ
ให้น้องนุกชิม ได้ได้เดี๋ยวน้องปายทำเสร็จเดี๋ยวจะเรียกน้องนุกมาชิมนะครับใจเย็นนะครับให้น้องปายทำก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะ
เนี่ย
ยำมาม่านะคะ ไปลวกเห็ดมาด้วย
เดี๋ยว
แม่ลูกน่ารักมากค่ะ ไอเดียพี่นันสวัสดีครับคักคักคักอ่าไอเดียมาทักทาย
เราจะยำแบบว่ายำใส่โคกนะคะทุกคน
สบาย อ่านะครับวันนี้มาดูน้องปาย
เนี่ย
จริงๆพี่ก็เห็นแต่ปายแบบกลับไปถึงบ้านแล้วก็ทำกับข้าวนะเด็กๆเออ
ใช่มันทำกับข้าวเก่งมาก
คือเขาจริงๆเขาทำข้าวเป็นอยู่แล้วนะครับ
โอ้ รวดเร็วอ่ะ
อ่ะลวกเห็ดลวกเห็ดลวกเห็ด
ผู้ช่วยของเรา
โอ้ย
ด้วย
ผู้ช่วยครับผู้ช่วยนะฮะ
ไปลวกเห็ดด้วยเอานิดหน่อย
ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีอุปกรณ์เรา เป็นเป็นมันเป็นเทปแรกนะครับอาจจะติดขัดติดขัดสักหน่อย
เริ่มแรก
มันก็เลยจะจะหุกและฉุกนิดนึง
นะครับ
โมมีห
ศูนย์หก
ลง
อดเขียง
ศูนย์หกศูนย์หก
ลงครับ
มีครับมีครับอย่างนี้ครับนี่ครับเป็นอย่างนี้
ครับเสร็จแล้วครับ
ไปอย่าพึ่งเอาหนูเอาเลยลูกใส่พริก
ใส่พริก
อืม
พริกตำเขาตำแล้ว
หนูจะเอาเยอะไหม
พริกตำแล้ว
เอาพริกใส่กระเทียมไหม
แล้วพริกพริกกระเทียมไหมหรือว่าพริก
ใส่เอาพริกกระเทียมพริกกระเทียม
อ่า
เยอะไหม
แกแกกินเผ็ดไหม
ใส่ลงไปเลย
อืม
ใส่อะไรอีกครับ
ใส่ลงไปแล้วนะคะทุกคน
ใส่อะไรอีกครับ
ก็ ใส่รสดี
เฮ้ย
อืมหาเนี่ยก็ไม่มีนะ
ใส่อะไร ใส่นี่ไงใส่ผงผงนัว
โอ้ผงนัวตัวนี้นะครับ
ใส่เยอะไหมปลายปลายใส่เยอะไหม
ใส่ลงไปเลย
อุ้ยใส่หลายหลายหัวคอย
ผงชูรสเราไปไหนผงชูรสเราอยู่นู่นเลย
จริงๆเราไม่ต้องใส่เยอะนะก็ได้นะเพราะว่า
เรามี
ปัจจัย
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าตา
หลักปัจจัยหลัก
เราอ่ะอร่อยอยู่แล้วอืม
นุกปลาอยู่แล้วเออ
อืมปัจจัยหลักเราอยู่
เราไม่ต้องใส่เยอะ
ใส่อะไรอีกครับ
ใส่พอให้ชินลิ้นเราเฉยๆลิ้นรสชาติคนไทย
อ่า
คันว่าใส่เลยมันก็จะแปลกๆลิ้นเด้
น้ำปลาร้าเลยใส่น้ำปลาร้าไป
เยอะไหม
เออ
เหมือนเราไปกินอาหารต่างประเทศอย่างเงี้ย
ช้อนครึ่งช้อนครึ่ง
เอ้าเขาก็กินทั้งสี่ว่ะ มันคือบ้านเขาดิ
รสชาติเขาเป็นอย่างนั้นไง
แต่ว่าเขามากแบบนั้น
โอเค
ใช่ครับใช่ใช่
คล้ายๆกันคนไทยอาจจะติดรสเครื่อง
เราก็จะคนนะคะทุกคน
ติด
ปรุงรสต่าง
มะนาว
เอามะนาวมาใส่ไป
ๆนะครับ ก็ต้องใส่พอเป็นกิมมิค
มะนาวหั่น
มะเขือเทศนะคะ
เขียงเขียงโอ้เขียง
พนมมือก่อนเด้อ
เขียงเขียง
มะเขือเทศ
ครับเออ
ได้เลยผม
อันนี้ก็ไหว้ไปกับเขา ซ้อมกันมานะครับ
เชื่อฟังผัวไงผัวบอกอะไรก็ทำตามทำตาม
โอ้ นี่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 
เราก็จะยำนะคะใส่อันนี้นะใส่ลงไปอย่างนี้ อันนี้น้ำมะขามเปียกเหรอ
เราก็จะยืนให้กำลังใจเขาอยู่ข้างหลังนะฮะ
อันนี้อะไร
ตอนนี้กิน
เนี่ย
น้ำมะนาวเออน้ำน้ำปลาครับ
โชยกินเชยไปเนาะ
เออ
เอามะนาวจากที่มือผมเองครับ
เออ
นี
พอยั่ง
ผักลวกกรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบ
กรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบนะครับ
ลูกหนึ่งพอไหมเนี่ย
อืม
อ๋อ
เอาอีก
ไปชอบเปรี้ยวไหม หนูชอบเปรี้ยวไหมล่ะรู้ใครว่าหนูใครว่าหนูบอกแม่
หนูหนูก็ไม่ชอบกินเปรี้ยวแม่
อ่า
โอ้น่ารักจังเลย
เซ็ตเสียกูอีก
อืมเค็ม
อืม เนี่ย
อร่อยไปอร่อย
แต่ยัง
นะครับนี่นะครับ
ใส่เลยอ้าว คนคนคน
อืมมันเป็นคำแบบคำว่าอืมมันเป็นคำแบบอะไรล่ะ
อืมคือแบบว่ากึ่งอร่อยกับไม่อร่อยอยู่
อ่าคุณคุณโอไปไปเชิญคุณคุณนุ๊กมาชิมสิ ไปเสร็จแล้ว
เชิญนะครับเชิญ
อะไรไหม
เดี๋ยวให้น้องนุ๊กมาชิมนะครับเป็นคนชิมแล้วกันนะครับ
อย่าใส่เผ็ดมากไอ้นุ้งมันกินเผ็ดไม่ได้
น้ำปลาร้าใส่ยังน้ำน้ำปลาร้าน่ะ
ไปแล้วอ่ะ
ใส่แล้ว
อ๋อใส่แล้วผัก
ขออนุญาตใช้มือล้างแล้ว
ผักนิดหน่อยผักนิดหน่อยนะฮะ อืม แต่ยกครกมาใส่กล้องดิรสชาติเป็นยังไงฮะ
ยกครกมาใส่กล้อง
ยกครก
ยกข้องมาใส่ครก
ยกครกมาใส่กล้อง
ไปมา
อ่านี่นะครับผม
อ่า เมนูอะไรอ่ะ
ชิมดิปลายชิมก่อน
ทำไมมีหอมด้วยอ่ะ
ใส่เข้าไปให้มันหลายๆเครื่องเครื่อง
อ๋อมีหอมเป็น
อ๋อ
อ่าอ่าเห็ดอยู่ไหนคะเห็ดอ่ะ
เนี่ยครับวิญญาณเห็ด
อ๋อ
นี่แหละครับผมชีวิตผมที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็มีเขาคอยทำอาหารให้กินดูแลอย่างนี้
อ๋อดูแล
ผมเลยไม่ค่อยทำอาหารเป็นไง
ไม่ไม่ไม่
เพราะเขาเวลาผมจะเข้าครัวปุ๊บเจ้าจะบอกอย่าหยุดเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ถนัดด้านนี้
ผมก็เลย
รู้แล้ว
อ่ะไม่เป็นไร ไม่ทำก็ได้
ยังว่าแหละวันไหนที่พี่ออนไม่ทำพี่สิงห์ก็ออกไปยินด้านนอก
เอามาจานมาไป
เออมีก็มีบ้าง
เดี๋ยวนะคะทุกคน
บ่แม่นบ่แม่นว่ายอมเหนื่อยดีกว่ายอมเสี่ยงนะครับเนาะ
ใช่
เราลืมใส่น้ำตาลหรือเปล่า
พอแล้วไป ยำอะไรจะหวานน่ะแกจะเอาหวานเหรอ
พอแล้ว
อืมไม่หวาน
มีมีความมีความหวานเหรอ
กินกินไม่หวาน
เอา
จะกินนี่รอกินอยู่นี่
ให้เจ้าของมันเกิดกินก่อนนะครับ
โอ้มากมากมาก โอ้ถึงไม่ลูกถึงไม่ลูกมันอยากอ่ะมันเลยมายืนหาเลยเหรอ
เออมาทาน
เอ้ยน้ำลายแตก
โอ้
แซ่บ
สีสันสดใสนะครับ อ่าน่าทานมากครับ
เป็นสีสันนะคะทุกคนเอาไป เอาไปให้คนชิมค่ะ
เชิญพี่บีก่อนก็ได้ครับ
อ่ะเชิญพี่วีก่อนค่ะ
อ่า
พี่วีแกชอบยำมาม่าตัว
เดี๋ยว เขาให้นุ๊กมาชิม
เอ้าแล้วมันอยู่ไหนล่ะ
กำลังมา
นุกอยู่ไหนอ่ะ
ให้พี่นิก
ตามหน่อยตามหน่อย
พี่บีก่อนก็ได้มั้ง
ให้เดี๋ยวไม่ให้ให้นุกชิมก่อนเพราะพี่
เออ
วันเกิดพี่บีนะวันนี้เนี่ย
ชิมแล้ว พี่ชิมหลายเมนูแล้ว
เออทำไมค้างอ่ะ
เดี๋ยวพอ
ไลฟ์สดค้าง
พอชิมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่
โอ้
กินต่อเลย
ไปล้างมือไปได้เลย
ไปทำเมนูง่ายมาก
นี่ครับนี่ครับไอ
ดีดีแล้ว
คุณคุณคุณป๊อปมงคลไปดูที่คุณนุ๊กมาง่ายไหม
ได้ครับได้ครับ
นะครับเราจะได้กะเกณฑ์เวลาถูกหรือว่าอีกสักเมนูไหมคุณออนคุณออนตำส้มตำให้หน่อยสิ
ได้มา
อ่ะใช้ครกเดิมนะครับเดี๋ยวเมนูมาดูฝีมือเจ๊ออนส้มตำอร่อย
เราจะใช้ครกเดิม
อ่าส้มตำอร่อย
มาก
จะบอกว่า
มาก
อ่าระหว่างรอน้องนุ๊กมานะครับ
จะตำ จะตำให้ดูนะคะ
เจ้าว่านี่มันก็ติดต่ำมุงแสบไม่ดีดิ
โอ้ย
อ่ะเล่าความเป็นไปเป็นมาของปลาร้าเจ้านี้กับความผูกพันกับออนมันมีความผูกพันกันมาก่อนยังไง
อ๋อ จะเล่าให้ฟัง คือปลาร้าเจ้าเนี้ยเป็นเป็นปลาร้าที่รู้จักกันอยู่แบบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อ่า
จะไปรับปลาร้าแกจะมีเป็นชุดเลย
ได้ผลิตใส่ขวดจนปัจจุบันเขาผลิตใส่ขวด
ใช่จนปัจจุบันเขาผลิตใส่ขวด
อร่อยมากนะฮะเจ๊ออนก็
อ่าแล้วแล้วมามันทำกวนอย่างนี้แหละ
เจ๊ออนก็แบบ
มาชิมดิของปายอ่ะ
ใช้บริการประจำนะครับกับเจ้านี้
เอ้าอยู่ไหนล่ะนี่ไงชิมให้หน่อยของน้องปาย
จนมีวันหนึ่งครับลูกสาวของทางโรงงานแม่ประกาศเป็น Fc นุ๊กปายครับเข้ามาหาแล้วก็พูด
อืม
ใครทำเหรอ
คุย
ใช่
ก็เลยบอกว่าเป็น
กับฉันนี่แหละ
เจ้าของปลาร้าแม่ประกาศผมก็เลยตกลงเลยเพราะว่าเจ๊ออน
ใช่ค่ะ
confirm ว่าอร่อยมากเจ้านี้
ใช่ไม่รู้หรอกพี่สิงห์ก็เลยว่าพี่สิงห์ก็เลยเรียกออนมานี่อย่างเงี้ยพี่สิงห์ก็ยังไม่บอกนะว่าใครจะมาทำให้ พอเรียกปุ๊บออนจำปลาร้าเจ้านี้ไหมจำได้เคยไปซื้อกับน้องเขา
อ่า
อ่ามีมีน้องคนนึงเนาะเฝ้าหน้าร้านแล้วก็ขายของ
อ่า
เอ้า น้องคนนี้ก็เลยเอ้าเขามีปลาร้าอยู่นะสิงห์เออใช่เขาจะมาทำปลาร้านุกปาย
อืม
แล้วพี่เขาก็เลยแบบว่าใส่ใจมากคือพี่เขาคิดสูตรขึ้นมาใหม่อีกคราวนี้อ่า
โอ้มันไม่ใช่แล้ว
อืม
เพื่อเป็นแบบเป็นกลางๆอ่ะให้แบบใส่อาหารได้ด้วย
ไม่ใช่แล้ว โอ้นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาได้ไหม
โอเคอ่ะดูน้องน้องนุกชิม
โอเค อ่ะดูน้องนุก
น้องปายไปภารกิจแล้วเหรอ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเอาไปรับช่อต่อแล้ว
สลับกันครับสลับกัน
ทิ้งไว้ให้น้องนุกมาชิม
กินดีๆไม่เผ็ดหรอกฉันใส่พริกหน่อยเดียว
ปั๊บ
อืม
เอาจริง
เดี๋ยว
เอาเอาจริง
เดี๋ยวนะ ตอบตอบตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ๆอ่าใช่ใช่
ให้ตอบแบบหน้ากล้องหรือหลังกล้อง
เอาหน้ากล้องหน้ากล้องก่อนหน้า
เอาเอาเอา
หน้าหน้ากล้อง
กล้อง
หน้ากล้องหน้ากล้องก่อน
มันกลมกล่อมมาก
อ่า
น่ะ
ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็น ไม่เค็มเกินไปแล้วก็มีน้ำตาลนิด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 ๆแล้วก็คือมันมีความอร่อยความนัวของ
เออ เออ
อ่า
อ่าน้ำปลาร้าตาลูกป่าย
อ่
เออ
ไอ้นุไอ้นุมีไล่ไล่ดับไล่ดับ
าเอา คัดคัดคัดโอเค
คัดโอ้โคตรเค็มเลย
เอ้าทำไมไรดับอ่ะ
จริง
เอาไหม
พอพอพูดถึงว่าหลังกล้องหลังกล้อง
ทำท่าทำท่าทำท่า
เออคัด
ตกใจหมด
เอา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 หลังกล้องเนาะ
เออ เออคัดเออ
โคตรเค็มเลยครับ
จริงเหรอหนูเค็มจริงเหรอ
อาชิมดูชิมดู
พี่ออนชอบเค็มเหรอ
ไม่รู้อ่ะใส่ใส่ไปให้ไปใส่
ไม่มันพอดีพอดีอยู่พอดีอยู่พูดเล่นเฉย
มึงอย่ามาเดาคุณกินดูสิ อร่อยอยู่นะ
อร่อยแล้วกับไงเห็ดไหมกับไปป่ายไหม
เอาถามหน่อยถามหน่อย
เออเค็มจริงแล้วอ่ะ
อ่ะมา ผมชิมแล้วเนาะ อันนี้ถามหน่อยว่า รักผัวมากไหม
เอาแล้วบัด
อะไรเนี่ย
รักมากไหมคนเนี้ย
ก็รักอ่ะทำไม
รักเขามากไหม
มันไม่ใช่รายการวันนี้ที่หลบไป
อันนี้รายการอาหารครับคุณนกครับ
ว่าเดี๋ยวมาถาม
น่าเห็นไหมดูมันบอกว่าดูมันกินอีกแล้ว
เออ
เออ
หิวของ
มันเค็มเส้น
ใครเป็นคนตำตำพริกครับ
นุกเอ้ยปายปายเป็นคนเทพริกใส่
อืม แล้วปายเขารู้ไหมว่าผมจะมาชิม
รู้
รู้
อ่ะเขารู้ใจผมว่าผมกิน
ใช่เขาก็เลยไม่ใส่พริกเยอะ
อืมว่าผมไม่กินเผ็ด
อ่า สุดยอด
ใช่แล้วทำกับข้าวผมกินอยู่หลายหลายครั้งอยู่ ก็อร่อยก็ผ่านผ่านนานแต่เป็นแม่ของลูกได้เยอะนะ
อ่า
ว่าง่าย
วันนี้ขออภัยนะครับน้องๆติดภารกิจก็เลยให้แวะมาสร้างสีสันนิดๆหน่อยนะครับ
อืม จริงๆอ่ะชอบในการไลฟ์แบบนี้มันฟรีสไตล์ดีผมชอบมาก
อ่าอ่า โอเค
โอ้
เป็นไง
ตอบตอบหลังกล้องนะ
เออ
โคตรเค็มเลย
เค็มจริง มันเค็มจริงนะลูก
ไม่ มัน
มันเค็มมามาก
มันเค็มกับเส้นใช่ครับ
อืม
อาเจออนตำส้มตำเลยเมนูปิดท้ายส้มตำเจออน
โอ้ทำไมฉันเหรอ
แล้ววันนี้ขอบคุณน้องนุ๊กแล้วก็น้องปายมากที่
ครับ รักเมียไหมรักเมียมากไหม
ก็
มันไม่ใช่รายการวันนี้ที่เราคุย
คิดดูว่าเมื่อคืนอ่ะดูมึงเล่น Free Fire แพ้กูอ่ะเจอกูยิงลากหัว
อ่า
ร้องไห้แหม ร้องไห้แหมนุ๊ก ยังมาเบายังมาเบา
คือคือแบบอยากอยากอยากได้ feel ในการในในการเจ๊ออนตำใช่ไหม
เออ
อ่ะพี่สิงห์โอบโอบเนี้ย
เส้น
โอเค
อ่าโอบอ่า
มีเบิ้ลออกมาอ่ามีเบิ้ลออกมา
เฮ้ยถอยถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน รู้สึกว่าถือมีดเลยต้องถอยก่อน อุ้มในหางเขาเหรอตอนนี้ โอเคครับขอบคุณพี่ออนครับขอบคุณพี่สิงห์ครับ
โอเคน้องนกขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณเอฟ
นกขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซี ทุกคนครับผม
ครับทำ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรับรับของต่อ
ขา
อ่ะเมนูปิดท้ายแล้วครับพี่พี
ก่อน
เอฟ ซี ครับ